สวัสดีครับโมเมนต์รถสร้างนะครับ นี่ก็ ถอดขัดเชื่อมเก็บรอยเชื่อมเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดฝาข้างให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ขัด ตัวนี้ขัดนะครับ ชุดนี้เป็นชุดโครงเข็นนะครับ มีล้อครบเลยครับผม ล้อพวงมาลัย จากนักศึกษาม.รังสิตนะครับผม นี้เอาไปทำสีนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเอาไป เช็ดถูนิดนึงแล้วก็ขัดอีกนิดนึงแล้วก็พร้อมทำสีนะครับคันนี้ โครงเข็นนะครับผมโครงเข็นตอนนี้อยู่ที่ 22,000 ไม่ทำสีนะครับทำสี 24,000 นะครับ แล้วถ้าเกิดทำแท่นเครื่องด้วยแบบนี้นะครับ แท่นเครื่องเอาไปวางเครื่องได้เลย อยู่ที่ 26,000 นะครับ คือลูกค้ามีหน้าที่แค่ วางเครื่อง ซื้อเครื่องมาใส่เลยครับผม เราเจาะรูให้เรียบร้อยนะครับผมแท่นเครื่องตัวนี้สามารถสไลด์ได้แล้วก็จะทำให้แบบว่าโซ่ตึงโซ่หย่อนนี่เราปรับตั้งได้จากตัวแท่นเครื่องเลย นี้เป็นตัว ปั๊มดิสนะครับผม หูโช้คมีบูทอาร์มนะครับ แท่นเบาะ แล้วก็แท่นพวงมาลัยนะครับ ถ้าไม่ทำสีที่อยู่ที่ 25,000 นะครับโครงเข็น ทำสีอยู่ที่ 26,000 นะครับแต่คราวนี้ลูกค้าไม่ ทำสีนะครับ โครงเข็นไม่เอาเครื่องนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์ 088-2930366 นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้พร้อมขับนะครับผมอันนี้เดี๋ยวถอดเก็บรอยเชื่อมแล้วก็ทำสี คันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นลายฟานอยู่ที่ 42,000 นะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับลายฟาน5เกียร์สตาร์ทมือนะครับ เป็น คันโยกคันเกียร์นะครับ อนาคตอีกหน่อยตัวนี้ก็จะเป็น จะแปลงจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเกียร์แบบว่าบีบเอานะครับผมสองข้างเข้าเกียร์ปลดเกียร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดู แล้วก็ มีเพื่อนขอมาอยากได้เป็นลายฟาน210ถอยหลังมีเกียร์ถอยนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิด มี ลูกค้าสั่งเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นตัวที่เป็นมีเกียร์ถอยนะครับ ก็จะเป็น 4 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะครับผม ราคาจะไม่เหมือนกันนะครับผม อยู่ที่ 43,000 นะครับผม มีเกียร์ถอยนะครับ เป็นล้อขอบ 6 ตัวนี้นะครับผม แต่จะเป็นคันโยกเกียร์เหมือนเดิม อยู่ที่ 43,000 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 42,000 นะครับ โอเค ขอฝากด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโมเมรถสร้างด้วยนะครับผม ตอนนี้ 12,000 ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ ช่วยให้ผมมาถึง 12,000 ซับนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ